With you, I can't be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you. With you, I love the way that you love me today. Let's run up through the fields where the sun shines and heals. With you, I wanna stay with you. It's been so cold since you have been gone. Like I was told, you.
แซ่บสะออนChannelขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและแฟนๆอันเป็นที่รักของมุกดามื้อนี้มุกดาเฮ็ดยำจ้าบ่แม่นหนึ่งเด้อจ้ายำปูจ้ามื้อนี้ยำสุกเด้อจ้ามุกดาเฮ็ดยำสุกมากินจ้ามื้อนี้ยำปูแล้วก็ยำปูม้าแล้วก็มีผักกับของเฮาก็มีแตงมีเรดิสส่ำนี้ผักมื้อนี้จ้าผักบ่หลายมีส่ำนี้จ้ากินเท่าที่มีเนาะจ้าเนาะจ้าบ่เว้าหลาย ปูยำรสจัดจัดเผ็ดเผ็ดจ้าจ้าอืมสุดแซ่บสุดคะนึงเลยจ้ามื้อนี้อีแม่เฮ็ดเองจ้าเบิ่งแหน่อืมเนื้อล้วนๆจ้าอืมอีแม่ร้อยใส่อั่นเห็ดหูหนูแม่จ้ะมักกินเห็ดหูหนูถ้าเห็ดยำนี่ขาดเห็ดหูหนูบ่ได้แม่จ้ะอืมมักหลายเห็ดหูหนูอืมมาเลยจ้าทุกคนมากินมาแซ่บซอยกันเห็ดถาดบักง่ายไหมจ้ะ กินแนวเปื้อนมือมันก็ เชื่อเสร็จตลอดนะจ๊ะ
Oh, I'm gonna have to call an ambulance or something.
อืม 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 อย่างแซ่บเลยจ้ะ อืม ขาเตยมัน ไข่เนี่ยตกใส่จาน <laughs> มาเด้อพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์สุขุสุคนมากินกับมุกดามาแซ่บกับมุกดา อืม
Uh, one six one two nine five three nine two zero eight two two two. That's six K dot four three nine two zero seven three eight three two two. Uh, um, it's uh, this number not I No, uh, oh seven nine two zero eight five nine two six four. Uh, so I won't be there, but uh,
รสจัด ความจัดนี่ไม่ต้องบอกจ้ะ พริกนี่คนลงคนลง รสจัดบ่ต้องบอกผู้ใดเลย อืม ขาโอ่งมันพี่น้อง อืม ปูม้านะซื้อมากินบ่มีผิดหวังเนาะจ้ะเนาะ อืม กินแนวเฮาเคยกินเนี่ยมันบ่ผิดหวังดอก แซ่บคักอีหลีเนี่ย สุดยอดจ้ะ
Oh, Mutter. Oh. Mutter, there's an ambulance coming. Ambulance. Oh, I can't breathe.
ซื้อมาอันโตปานกลางจ้ะ ว่าสิมาเฮ็ดไอ้ ดองน้ำปลากินแม่จ้ะ ซื้อมาบัดบ่ได้เฮ็ดมันเลยค้างคืนก็เลยบ่ บ่เฮ็ดแม่จ้ะกินสุกดีกว่าเนาะปลอดภัยเนาะ มุกดาก็ซื้อสดมาล่ะอันนี้แต่จักว่าแต่ว่าสดก็สดจักมื้อเนาะเทื่อสิมาฮอดนี่เนาะจ้าเนาะ มันบ่คือบ้านเฮาเนาะจ้ะ บ่กล้าเสี่ยงปานใดแม่จ้าถ้าบ่สดอีหลี บ้านนี่ มันบ่คือบ้านเฮาเด้จ้ะ หาหวานหาหมอโอ้ยยากหลาย เทื่อสิได้ยานำหมอมากิน เฮาต้องระวัง ในการกินนิดนึง มันบ่ได้เร่งด่วนคือบ้านเฮามีคลินิกมีคลินิกมีหยังสิแหมจ้ะ ถ้าไปโรงพยาบาลเนี่ย ถ้าเฮาเจ็บท้องเนี่ยถ้าเฮาเป็นหยังฉุกเฉินเนี่ยโอ๊ยถ้า สองสาม ชั่วโมงกะ บ่พ้อหมอจักเทื่อ จนใจหายมาจ้ะหางเทื่อ ยาเนี่ยมันไม่ขายขายมั่วซั่วเด้จ้ะ เขาบ่ให้เฮามากินมั่วซั่วเด้ เฮาต้องไปตรวจเฮาต้องไปหาหมอหมอมีใบสั่งยามา เฮาถึงไปเอาได้ยา ยากหลาย หืม หน้าร้อนแล้วแมงวันเริ่มมาแล้วจ้ะ ของมันถือกระปู อืม เดี๋ยวสิมาใกล้ข่อยได้ อืม อันตรายตัวจ้ะกินมั่วซั่วบ่ได้ มันบ่มีคลินิกมีร้านขายยา แบบขายทั่วไปให้เฮากิน เฮาต้อง ดูแลตัวเจ้าของอยู่ประเทศนี่ กินมั่วซั่วบ่ได้ มุกดาบ่ agree <laughs> มุกดาบ่ agree <laughs> อืม หวอดังอยู่เบิดมื้อบ้านอยู่ใกล้โรงพยาบาลเว้าพื้นโรงพยาบาลบ่ได้หวอดังอยู่เบิดมื้อโลด อันรถโรงพยาบาล บ้านอยู่ข้างโรงพยาบาลแม่จ้ะ แต่ว่ากฎหมายอยู่นี่ หลังทุ่มหนึ่งไป <coughs> เขาสิบ่อนุญาตให้เปิดหวอ ให้ให้ใส่ไฟใส่เล่นเอา เปิดหวอบ่ได้รบกวน เขามีกฎหมายควบคุมไหมจ๊ะ รถ รถตำรวจรถโรงพยาบาลอิหยังก็ตามถ้า ถ้ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินจั่งซี้เนี่ย คือใส่ไซเรนเอาอย่างเดียว ไฟไซเรนน่ะ ถ้ายามเว้นบ่เป็นหยัง เอาอัน <laughs> เอาฝามันใส่พอคือๆนี่แหละจ้ะมันแต่ว่ามันบ่มีอิหยังดอก <laughs> พอได้ฮู้ว่าเป็นปู <laughs> พอได้ฮู้ว่าเป็นปู ตลาดไอ้ซีฟู้ดซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็อยู่ไกลบ้านเนาะจ้ะขับรถไปก็เป็นชั่วโมงอืมถ้าอยากกินของสดแบบของสดขึ้นจากเรือใหม่ๆมาจ้ะสดอันนั้นสดแท้เลยแหละ ของดีนี่ ของดีนี่กินยาก <laughs> กินยากแม่นปู มันคือกุ้งคือปลาหมึกเนาะจ้ะ กินง่าย อืม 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 อืมมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหมดมือ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เออ อืมพอแล้วจ้ะ พอแล้วสำหรับมื้อนี้ ชื่นใจ กินง่ายกินคล่องคักก็กินน้ำนี่กูได้กินแม่งอันหานี่ <laughs> จ้า ติดตามรับชมกันในคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะสำหรับมื้อนี้มุกดาขอบคุณหลายๆทุกเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมุกดาและให้การสนับสนุนมุกดา พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า